สวัสดีจ้า สวัสดีช่วงบ่ายนะจ๊ะ คุณยายส้มหวานก็ทำงานเหมือนเดิม งานเล็งงานเล็งพี่น้อง เย็บผ้ากันเปื้อนจ้า อยู่บ้านเย็บผ้ากันเปื้อนนะจ๊ะ หลังจากที่ ไปงานศพคุณตากลับมาก็กลับเข้าสู่โหมดการทำงานเหมือนเดิมนะจ๊ะ เย็บผ้ากันเปื้อนจ้า อยู่บ้านเย็บผ้ากันเปื้อน ถอดแว่นออกก่อนมันสิแนมเห็นบ่ <laughs> มาพี่น้องมาเย็บซอยข่อยแหน่ ใครอยากได้สีอะไร สีนี่งาม งามบ่ สีบานเย็นงามบ่พี่น้อง งามไหมจ๊ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว แปะกระเป๋าพี่น้อง แปะกระเป๋า เฮากุ้นอันนี้มัน กุ้นอันนี้มันลอกเบิดแล้ว เฮาก็มาแปะกระเป๋า แปะกระเป๋าแล้วก็ไปใส่สายก็เสร็จ เราก็พับส่ง พับส่งเถ้าแก่ตัวพี่น้อง คันแล้วแล้วเด้ มันก็เป็นงานที่บ่ได้หลายปานใดดอก มันแบบว่า ใครก็อยู่ซื่อๆ จั่งซี้นะ มันใครก็อยู่ซื่อๆ เราก็ทำไป อย่างน้อยอาทิตย์ละ อาทิตย์ละ 1,000 30 โหลต่อหนึ่งอาทิตย์ 30 โหลก็ 1,050 บาทต่ออาทิตย์นะ คันบ่ได้ไปไสเด้นี่ คันบ่ได้ไปไส ได้อยู่ มันก็ได้อยู่นะจ๊ะ ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นกะสิงงอยู่ กะสิเฮ็ดยากแหน่ แต่ว่าเฮาเฮ็ดมาโดนแล้วมันกะชิน เฮ็ดแต่แนวเก่าๆ มันกะชินเนาะ แต่กี้เฮ็ดเสื้อ เฮ็ดเสื้อก็ได้เงินดีอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าบ่มีคนตัด ไม่มีคนตัดผ้า เราขี้เกียจรอ ก็เลยไปเอาผ้ากันเปื้อนมาทำ ดูเหมือนง่ายนะ ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย ดูเหมือนง่ายเพราะว่าเราชินแล้ว คลิปนี้ก็สิเป็น เอ้ย บ่แม่นมันพับละติ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำงาน เป็นคลิปทำงานแบบเต็มเต็ม เต็มคลิป โอ้ย <coughs> บ่งาม ใครอยากจะให้สอนก็มาได้เด้อ ที่บ้านคุณยายส้มเด้อ จะสอนให้ สอนเย็บผ้ากันเปื้อนนะจ๊ะ สอนได้เด้อพี่น้องเด้อ ครูบ่ใจฮ้ายดอก ครูใจดี ครูใจดีนะจ๊ะ คลิปนี้จะเป็นทำงานล้วนๆ เลยจ้ะ ใครอยากจะเรียนก็มาเรียนได้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า กระเป๋าเฮาก็ติดซิป ติดซิปไว้หนึ่งข้าง แล้วเราก็เอามาแปะจังซี้ แปะแล้วแล้วเราก็ผ่ากลางลงมา เราก็ได้สองกระเป๋า ฝั่งนี้มีซิป ฝั่งนี้ไม่มีซิป แม่นบ่ เข้าใจบ่พี่น้อง กระเป๋ามีสองกระเป๋า แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีซิป เขาจะติดซิปข้างเดียวนะจ๊ะ เขาจะติดซิปข้างเดียว ก็หยิบอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อเบิดเว็น ยามมื้อแลงก็หยิบ กลางคืนก็หยิบ กลางคืนกว่าจะได้นอนเราก็เย็บ นั่นแหละ เย็บไปเลยจ้ะ เพื่อสิได้นอนก็ได้หลายผืนอยู่ คุณยายส้มก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ พี่น้องเด้อ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายส้ม แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยชมคลิปนะจ๊ะ ชมคลิปแล้วก็ใส่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ